โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีครับผมมาอยู่กับจ๊อดอีกแล้วนะครับอ่าตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงสี่สิบนาทีนะครับเพื่อนๆครับพามาจัดเจ้ากิเลนกันหน่อยนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับผมเจ้ากิเลนในรอบบ่ายวันนี้จะเอาเรื่องหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับอ่าส่วนเพื่อนๆคนไหนสนใจเข้ากลุ่ม Golden Time Link ก็อยู่ใต้คลิปนะจ๊อดปักหมุดแล้วครับเข้ามาจอยกลุ่มได้ครับผม อ่าก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube จ๊อดสอนเดิน Channel กันด้วยนะครับ เอาไม่รอช้าแล้วครับไปเจอกันในเกมเลยครับ เอาโอเคครับก็พาทุนเข้ามาสองร้อยบาทนะครับผมกับเจ้ากิเลนในรอบบ่ายนะมาเพื่อนๆครับขอ bet สี่กันยาวๆเลยนะผม เดี๋ยวจะเล่นแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับไล่ auto ไปเรื่อยๆนะผมตั้งแต่สิบหมุนสามสิบ ห้าสิบยันแปดสิบนะครับเพื่อนครับเออแช่กัน bet สี่ยาวๆนะเพื่อนๆนะดูว่าเราจะไปกันรอดหรือเปล่านะครับผมกับไล่รอบหมุนทุนสองร้อย bet สี่นะครับเพื่อนๆครับ อ่าก็อย่าลืมนะครับผมเพื่อนใหม่ๆฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube จ๊อดสอนเดิน Channel กันด้วยนะอ่าโอเคดอกนี้มาลุ้น free game กันก่อนครับสองช่องปั๊บปั๊บไม่มา โอเคใกล้จะจบแล้วครับสิบรอบหมุนโอเคดอกนี้ เค คิว ได้อยู่ วายเดี๋ยวสองรวบไปก่อนยี่สิบอือหือขาดได้ประกาศช่องหนึ่ง อ่าโอเคครับสิบรอบจบไปแล้วครับเพื่อนๆครับไปกันต่อครับสามสิบรอบครับเพื่อนๆครับ ดูนะเราจะดันกันถึงแปดสิบรอบหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับ โอเค ขอให้มันมีรายจ่ายรายคำนวณราย combo นะครับเพื่อนๆครับเออเท่านั้นเราก็น่าจะไปถึงแปดสิบรอบนะเพื่อนๆนะเอาโอเคเคดอกนี้ได้อยู่ครับ อืมสามเหรียญไป รวบไปก่อนครับดอกนี้วายแบบนี้ป้าบเข้าไปก่อนโอ้โห วายแถวสองยังได้ใช้อยู่ครับดอกนี้ห้าสิบอ่าไหลคิวต่อ โอเคครับเพื่อนครับ แท็กมาก่อนครับเก้าสิบสองบาทครับผม เออเว้ย แบบนี้เราไปกันรอดนะครับเพื่อนๆครับห้าสิบรอบเราไปรอดแล้วนะ เราได้กำไรมานิดนึงแล้วนะหยุมยิ้มนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจับสามสิบรอบเราไปห้าสิบกันต่อนะเพื่อนๆครับ แล้วดูดิเราจะเจอ free game ใน bet ไอ้รอบไหนนะเพื่อนๆนะ อ่าโอเคครับถุงเหรียญได้อยู่ไปครับ A ต่อ นี่มันมีลายคำนวณลาย combo แบบนี้เราอยู่ได้นะครับเพื่อนๆครับเอออย่าว่าวเยอะก็เป็นพอนะครับ อ่าขอเปลี่ยนสวยๆอือหือเป็นหม้อกับเจแม่งเอ้ย อ่าโอเคครับจบไปครับสามสิบรอบครับเพื่อนๆครับตอนนี้ยังมี combo อยู่นะครับผม มี combo อยู่ครับขอคิวได้ไหมอืมเป็น A จบไปครับเพื่อนๆครับไปห้าสิบรอบกันต่อเลยครับผม ตอนนี้เรายังเท่าทุนอยู่เลยนะครับเพื่อนๆครับไปไปมาๆนะเออ เรามาลองดูห้าสิบรอบนี้กันครับเพื่อนๆเราจะได้เจอ free game กันหรือเปล่านะ โอเค อืม scatter โอเค ตอนนี้ไปแล้วครับสิบรอบ โอ้ย เอ รู้สึกว่าห้าสิบรอบมีการดูดนะครับเพื่อนๆ โอเค รวบไปดอกนี้ป้าบเข้าไปครับ ดอกนี้ เค ยี่สิบห้า ไปอีกครับ สามเหรียญช่องหนึ่ง อืม ไม่ลงแม่งเอ้ย เสียดายวาย ได้มารวมๆสามเก้าบาทก่อนครับ ก็ยังไม่ไปไหนนะเพื่อนๆนะ ยังเลี้ยงทุนได้อยู่นะครับผม โอ้ยแม่งเอ้ยโอ้ย ดอกนี้ได้อยู่ครับ รวบไปก่อน ไปครับ ดอกนี้สิบ คิว วาย แบบนี้แหละ ลุ้น scatter ก่อนครับเพื่อนๆครับ ปั๊บ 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 โอ้โห ไม่มาครับ ดอกนี้ไปก่อนครับ หกสิบ มาลุ้นกันอีกรอบหนึ่งครับ วายยังมีอยู่ ได้ใช้หรือเปล่า โอ้ย scatter ลงมาแล้วครับเพื่อนครับ มา ได้ใช้วายอยู่ครับ ลุ้นกันต่อครับ ไปอีกครับ ธงเหรียญ มา เจ ไปต่อครับ โอ้โห combo combo ดีเหลือเกิน แตกมาก่อนครับเพื่อนๆครับ พร้อมเข้า free game นะครับผม โอเค ถือว่าเราเจอในห้าสิบหมุนนะครับเพื่อนๆครับ free game นะ ลองใช้กันดู โอ้โห สิบเอ็ดหมุนคูณหนึ่ง งามไส้แล้วไง เนี่ยพอไม่มีตัวคูณแล้วมันเหนื่อยนะครับ เพื่อนๆครับ เออ มันต้องรอจังหวะคำนวณ combo อ่ะเพื่อนๆ เพื่อจะเก็บตัวคูณไปเรื่อยๆอ่ะ พอคูณมันขึ้นทีละหนึ่งไง ถ้าไม่มีลายคำนวณลาย combo นี่คือจบนะครับผม เออ อย่างน้อยติดมาสักคูณสองมันก็ยังดีนะ มันโดดขึ้นไปพอได้อยู่นะครับ โอเค คิวไป Y แถวสองแบบนี้ เชื่อมอะไรหรือเปล่า สิบ อืม สิบอย่างเดียวแม่งเอ้ย ขอ A ช่องสาม J ได้หมดอ่ะ อืม J สามได้ไหม สิบหนึ่ง ปั๊บ โอ้โห ไม่ลงเลย ลองใช้กันดูนะครับเพื่อนๆครับ เทคนิคนี้นะ เออ ไล่รอบหมุนกันไปเรื่อยๆนะ แต่ก็อย่างว่านะครับเพื่อนๆครับ ต้องดูทุนเราด้วยนะ เออ ว่ามันเหมาะเจาะกันหรือเปล่านะ กับจำนวนรอบหมุนนะเพื่อนๆนะ เออ ถ้าทุนเราน้อยกว่านั้น เราก็ค่อยแช่รอบหมุนอยู่ที่เดิมนะเพื่อนๆนะ จากสิบไปนี้ จากสิบเออ เหมือนสามสิบรอบ โอเค ผ่านห้าสิบรอบไปไหม ทุนเราลดไปพอสมควรใช่ไหม ไม่พอที่จะไปแปดสิบรอบ เราก็แช่ห้าสิบรอบกันอีกรอบนึง หรือว่าลดลงไปที่สามสิบรอบนะเพื่อนๆนะ โอเค จบไปแม่งเอ้ย free game ได้มาสามสิบเอ็ดบาท ลุ้นกันต่อครับเพื่อนๆครับ มาดูดิ โอ้โห เริ่มดูดครับผม เริ่มดูดครับ อ่า โอเค ได้อยู่สิบสามเหรียญไป อือหือ scatter ไปครับคิวต่อครับเพื่อนครับ เราอยู่กัน bet สี่ยาวๆเลยนะครับเพื่อนๆครับเราจะไม่ขยับ bet นะขอตายกันที่ bet สี่ครับเพื่อนๆครับอ่ะโอเคดอกนี้ได้เคผักกาดอยู่ Y แถวสองโอ้ยได้ผักกาด อืมเจเป็นหนึ่งสามเหรียญช่องหนึ่งอืมไม่ลองสามเหรียญดิโอ้โหแม่งเอ้ยลงผิดช่อง เอา มาอีกรอบครับ free game ยังไงเปิดมาโอ้โหยังมีติดคูณมาเป็นคูณสองยังโอเคนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าครับจะจ่ายเราเท่าไหร่นะ free game รอบนี้นะครับเพื่อนๆครับเปิดแรกมาก็ว่าวก่อนเปิดนี้โอเค เจ คิว เค ได้อยู่ครับรวบไปเก็บตัวคูณไปดอกนี้บะเข้าไปก่อนสามเหรียญ อือสิบไปต่อแล้วก็ spin มารออีกหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ โอเคตอนนี้คูณเจ็ดไปแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหมพอมีตัวคูณสักสองเนี่ยมันจะขยับเร็วนะเพื่อนๆนะ อ่ะโอเค ผักกาดดอกนี้ร้อยยี่สิบหกได้อยู่ครับ ต่อ เค สามเหรียญไปอีกดอกนี้ยี่สิบห้า Y แถวสามตั้งมา ป้าบเข้าไปรวบไปดอกนี้โบ๊ะเข้าไปครับสามร้อยห้าสิบหก ยังมีต่อครับไปอีกครับเจ็ดสิบแปด Y แถวสี่ อือหือเชื่อมไม่ถึงเพื่อนครับโอ้โห อ่ะแตกมาก่อนครับเพื่อนๆครับ เท่าไหร่ครับผมห้าร้อยแปดสิบห้าบาทครับรางวัล super mega นะพร้อม spin อีกหนึ่ง spin ครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้คูณสิบห้าไปแล้วนะครับผม โอ้โหเอาเรื่องครับ ไปเคมาต่อดอกนี้เจ็ดสิบสองขอสิบช่องสามอืมไม่ลงไม่เคยไปลงช่องสอง มาคูณสิบเจ็ด โอ้โห อีกสี่หมุนมา อืมเริ่มจะไม่จ่ายแล้วครับเพื่อนครับ เริ่มแล้วครับ มาอีกสองหมุนครับผม โอ้โห อีกหนึ่งหมุนครับยังไงครับกิเลน โอ้ยสิบไปปั๊บเข้าไปจังหวะนี้อะไรได้หมด เคไปครับดอกนี้บะเข้าไปครับร้อยห้าสิบสองครับเพื่อนครับ อือหือ ตามเหรียญไม่ต่อครับเพื่อน โอเคครับแตกมาอีกชุดหนึ่งครับเพื่อนๆครับ ร้อยหกสิบห้าบาทนะ ร้อยหกสิบห้าผมคูณยี่สิบเอ็ดไปแล้วครับกับหมุนสุดท้ายได้หรือเปล่าโอ้โหไม่ได้ครับเพื่อน อือหือโอเคครับฟรีรอบนี้ทำได้ดีเลยครับผมแปดร้อยห้าสิบสองบาทนะครับ นะเดี๋ยวขอไปกันให้จบก่อนนะครับเพื่อนๆครับ โอ้โหยังมีต่อครับเพื่อนครับอือหือไม่ต่อแล้ว ถือว่ามันชดเชยรอบแรกนะชดเชยกันครับฟรีรอบแรกนะเพื่อนๆนะแม่งรอบแรกจ่ายมาเท่าไหร่สามสิบกว่าบาทไหมอะถ้ายังไม่ผิด อุ้ยแมงวายไม่ได้ใช้ขาด A ช่องหนึ่ง โอเคจบไปครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะ ห้าสิบรอบเราก็กำไรแล้วครับเพื่อนๆครับปะ ขอดันแปดสิบต่อเลยแล้วกันครับเพื่อนๆครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ตามจริงว่าจะหยุดนะครับไม่หยุดดีกว่าครับขอดันให้สุดแปดสิบรอบก่อนนะเพื่อนๆนะ โอเคมาลุ้น free game กันอีกรอบหนึ่งครับเพื่อนๆครับปั๊บโอเคไม่ลงครับผม ดูที่แปดสิบรอบนี้จะโอเคหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับยังไงก็ได้ครับผมอย่าให้ ลดต่ำกว่า หนึ่งพัน ขึ้นไปนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าถึง หนึ่งพัน ถ้วนเมื่อไหร่กูกดหยุดทันทีครับผม แต่จริงๆกูว่าจะเลิกตั้งแต่ห้าสิบรอบแล้วอะ เออคิดคิดไปคิดมาดันกันต่อดีกว่าโอเควายแบบนี้ได้ใช้คิวไปครับสิบแปดบาทไหลเจต่อวายตั้งแถวสองอีกทีนึงบะเข้าไปครับดอกนี้สวยงามวายแถวสามได้ใช้ไปอีกปีครับเพื่อนครับอือหือ ได้มารวมๆห้าสิบสาม ถ้าถึงพันถ้วนเมื่อไหร่กูกดหยุดทันทีครับเพื่อนครับเออกูจะไม่ให้ต่ำไปกว่านั้นแล้วนะ โอเคได้อยู่กับเจดอกนี้ ถุงน้ำเงินอีกทีนึง วายแถวสองได้ใช้ A ตอนนี้ไปแล้วครับสามสิบรอบครับเพื่อนๆครับยังเลี้ยงได้อยู่นะครับผม เออมันขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับเพื่อนครับ มาโอเคสามเหรียญได้อยู่ ไปครับถุงเหรียญอีกทีนึง Y แถวสองบะเข้าไปครับ J A K อะไรช่างมันแหละ อืม กลับมาหนึ่งหนึ่งเหมือนเดิมครับเพื่อนครับเออไม่ไปไหนแล้วครับผมเออให้มันเลี้ยงอยู่แบบนี้ยังโอเคนะครับผม อย่าให้มันต่ำไปกว่าหนึ่งพันนะ ถ้าเกิดถึงหนึ่งพันถ้วนเมื่อไหร่ก่อนจุดทันทีครับผม ไม่สนว่ามันจะจบหรือไม่จบนะครับเพื่อนครับ เผื่อเรายังได้อีกสักลุ้นหนึ่งนะเพื่อนๆครับ กว่าจะจบนะเออเผื่ออาจจะได้เยอะกว่านี้ก็เป็นได้ครับผมขอ เจ สาม ก่อนเลยอือหือไม่ลง อ่ะโอเค ยังไงได้ A อยู่ครับ Y แถวสอง K รอโอ้โห เจ คิว เค ไปครับผมแยกเมมคิง อ่าโอเค เค สิบ อื้อหือได้ A อยู่ อ่าสวยงามครับ คิว เค ไปโอ้โห นี่มันยังเลี้ยงอยู่ได้ปกตินะครับเพื่อนๆครับ เออ อ่าขอคิวช่องสาม คิวไม่ลองขอคิวหน่อยคิวโอ้ยแม่งเอ้ยทำไมวายไม่ตกแถวสาม เข้าช่วงสิบห้าหมุนสุดท้ายนะครับเพื่อนๆครับ เรายังเลี้ยงได้อยู่โอเครวบดอกนี้ไป วายตั้งโอ้โหไม่ได้ใช้ครับเพื่อนครับ อ่ะโอเคดอกนี้ได้ไปครับสามเหรียญสามสิบแปดบาทไหลต่อครับ A ผักกาดวายตั้งแบบนี้ฟาบเข้าไปครับดอกนี้สองร้อยหกบาทไหล J ต่ออีกสามสิบ Y แถวสี่ได้ใช้สิบไปอีกหนึ่งร้อยครับเพื่อนครับ อุ้ย Y แถวสองไม่เชื่อมต่อครับโอเคแตกมาอีกสามร้อยแปดสิบสี่ครับผม โอเคครับเพื่อนๆครับอ่าเทคนิคนี้เพื่อนๆลองไปปรับใช้ดูนะผมเออ ได้ผลหรือเปล่านะเพื่อนๆนะแล้วแต่บุคคลนะครับผมเออแต่จอร์ดว่าโอเคนะไล่รอบหมุนแบบนี้ครับผมกับ แบตกลางๆนะเพื่อนๆนะไม่สูงมากพอสมควรนะครับผมกับทุนน้อยนะ ถ้าถามว่าทุนร้อยเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับผมเออไล่รอบหมุนไปเรื่อยๆ อาจจะอยู่แบตสองสักแบตสามอะไรประมาณนั้นนะได้อยู่ครับเพื่อนๆครับ โอเคยังได้ใช้สามเหรียญ Y แถวสองได้ใช้สิบ J ผักกาดไป Y แถวสามได้ใช้ A แล้วก็มาลุ้นฟรีเกมกันอีกครับเพื่อนๆครับมาหรือเปล่าครับ ปั๊บปั๊บโอเคไม่มาไม่เป็นไรครับเพื่อนๆครับ อ่ะ ตอนนี้เราขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับเพื่อนๆครับก็ขอพอเพียงเท่านี้ดีกว่าถือว่าประสบความสำเร็จนะเพื่อนๆนะเออ แช่แบตไล่รอบหมุนไปเรื่อยๆนะอ่ะยังไงก็อย่าลืมไปปรับใช้กันดูนะครับเพื่อนๆครับได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับผมเออ ลองมาแชร์กันให้ดูครับเพื่อนๆครับ อ่ะก็อย่าลืมนะครับผมเพื่อนใหม่ๆฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่อง YouTube จ๊อดสอนเดิน Channel กันด้วยนะส่วนจ๊อดก็ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ